สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ The Practical Coaching by Story นะครับ กับผม ดร.พี นะครับ และเช่นเคยผมก็มาพร้อมกับพี่เกรียงนะฮะ สวัสดีครับพี่เกรียงครับ
สวัสดีครับดรพี
หลายเรื่องหลายราวนะครับ กับศาสตร์นี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็มีมาอีกแล้ว เรื่องของ mentor นะครับ
อืม
พี่เลี้ยง
ครับ
โค้ช น้องๆก็งงอยู่ว่า <laughs> ตกลงแล้วเนี่ย มาขยี้กันอีกสักครั้งได้ไหมครับ ว่าความแตกต่างระหว่างการมีพี่เลี้ยง
ครับ
กับการมีโค้ช อันไหนมันหาง่ายกว่ากัน แล้วพี่เลี้ยงบทบาทแตกต่างจากโค้ชยังไง เพราะน้องๆบางคนบอก
อืม
ผมไม่เคยมีโค้ช ผมคิดว่าผมมีแต่พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงสอนงานเนี้ย อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพี่เลี้ยงหรือเปล่า
อืม
แล้วมันก็มีคำถามต่อยอดมาอีกว่า
อืม
แล้วที่เขาว่ากันว่า ผู้นำระดับโลกนะ ที่ผมเคยคุยกับพี่เหมือนกันว่า ส่วนใหญ่ก็จะมีพี่เลี้ยง แล้วพี่เลี้ยงจะมีบทบาทอย่างไรที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับ
อืม อืม
วันนี้เดี๋ยวพวกเราตามไปทีละข้อทีละข้อนะครับ เราจะได้เข้าใจกันสักทีว่าพี่เลี้ยงเป็นยังไง โค้ชเป็นยังไง และ
ครับ
เราควรมีพี่เลี้ยงยังไงแบบไหนดีนะครับ
อืมอืม
ขอเริ่มคำถามที่ง่ายที่สุดก่อนเลย แบ่งสโคปก่อนครับ ว่าพี่เลี้ยงจริงๆแล้วในชีวิตประจำวันเราเนี่ย มันมีไหม แล้วพี่เลี้ยงต่างกับโค้ชยังไงครับ
อืมอืมพี่เลี้ยงคือคนที่ช่วยคิดช่วยให้คำปรึกษาหารือคนที่มีประสบการณ์มากกว่าเรานะฮะมีความรู้มีประสบการณ์มากกว่าเรานะฮะโค้ชเนี่ยเป็นเพื่อนชวนคิดนะเป็นคนที่ตั้งคำถามเก่งทำให้เราหาคำตอบได้ด้วยตัวเองทำให้ความคิดชัดเจนขึ้นนะฮะแล้วก็โค้ชเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องมีบริบทของงานของธุรกิจของฟังก์ชันดีมากกว่า
ครับ
coachee นะครับ
ครับ
แต่ mentor พี่เลี้ยงเนี่ยควรจะรู้ลึกมากกว่าในบทบาทหน้าที่หรือเคยมีประสบการณ์มากกว่าในบทบาทหน้าที่ที่มาปรึกษาครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ แสดงว่าส่วนที่มันแตกต่างกันนะ ก้อนที่สำคัญคือคำว่าประสบการณ์นั่นเอง
ครับครับอะฮะ
นะ ซึ่งทั้งโค้ชทั้งพี่เลี้ยงอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นก็ได้นะ แต่ว่า
ถูกถูก
น้ำหนักของพี่เลี้ยงกระบวนการของเขาเนี่ย เขาต้องมีประสบการณ์แล้วล่ะ นี่ถือเป็น a must
อืม
สองก็คือ
อืม
เป็นได้ทั้งที่ปรึกษาก็ได้ หรือจะใช้กระบวนการโค้ชก็ได้ ถูกไหมพี่
ถูกถูก
ใช่ไหมฮะ
ถูกครับครับ
ชีวิตผมว่าเรามีพี่เลี้ยงมากกว่าโค้ชไหมพี่ หรือชีวิตพี่ พี่คิดว่าเราจะมีโค้ชมากกว่าพี่เลี้ยง
ในชีวิตส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เรา มี พี่เลี้ยงมากกว่าอยู่แล้วครับ เพราะพี่เลี้ยงเนี่ยจะมี2-3ประเภทนะ
ครับ
พี่เลี้ยงประเภทหนึ่งเลยในหลายองค์กรเขาเริ่ม assign ตั้งแต่ day one คุณเข้าไปทำงานเลย ก็บอกว่าอ้าวอันนี้เป็น
ครับ
buddy บ้างเป็น helper บ้างเป็นพี่เลี้ยงบ้างใช่ไหม ช่วยให้น้องที่มาใหม่รู้ว่า จะ onboard ยังไงกินข้าวยังไงเบิก stationery ยังไงเนี่ยอันนี้ก็เป็นคล้ายๆพี่เลี้ยงในเชิงปรับตัวเข้าสู่องค์กรนะครับ
ครับ ครับ
พอทำไปองค์กรใหญ่ๆหลายองค์กรสักพักหนึ่งเขาก็จะมีระบบพี่เลี้ยงแล้วคุณ สมมุติคุณอยู่ไปสัก3ปีเป็น talent เขาบอกว่า จะยกระดับขึ้นไป สูงขึ้นเนี่ยต้องมีพี่เลี้ยงช่วยนะก็จะมีระบบพี่เลี้ยงให้ก็มีการ
อืม
matching อาจจะเป็นหัวหน้าระดับหัวหน้าแต่ไม่ใช่หัวหน้าโดยตรง
ครับ
เพื่อช่วยติวเราให้
ครับ
มีความสามารถติวเตอร์พร้อมที่จะเติบโตได้ใช่ไหม
อือฮึ ครับ
พอเติบโตไปสูงขึ้นปุ๊บต้องบริหารคนเยอะขึ้นอันนี้อาจจะต้องจ้าง Executive Coach มาฝึก
อืม
ให้มีมุมมองในการ บริหารผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่หลากหลายมากขึ้นใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็เนี่ยลักษณะของการใช้งานของพี่เลี้ยงก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อา ครับ พี่ทำให้ผมนึกถึง เนื่องจากผมทำงานองค์กรต่างชาติมาก่อนเนาะ ก็เคย บอกพี่ ๆ น้อง ๆ เหมือนกัน ผมเนี่ยเจอทั้งมีทั้งโคช <chuckles> มีทั้งพี่เลี้ยงด้วยนะ แต่ว่า
เนี่ย
ใช่ตามที่พี่เกรียงบอกเลย ส่วนใหญ่ผมรู้สึก happy กับการมีพี่เลี้ยงมากกว่า
อืมอืมอืม
เพราะผมชอบคนมีประสบการณ์ นี่อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัว ณ ตอนนั้นนะ อย่างตอนที่ผมขึ้นเป็นMD
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นายผมโดยตรงเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงผมนะ เขาก็จะ assign คน
อืม
ที่เป็นตำแหน่งเท่ากับนายผม
อืมอืม
ที่เคยเป็น MD มาก่อน แต่ว่าปัจจุบันอาจจะไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นไปแล้ว
ครับ
แต่เขาก็จะเป็นคนที่อยู่ในอีกองค์กรหนึ่ง
อืม
แต่อยู่บริษัทเดียวกัน คือไม่ได้มี
เออ
Chain of Command and Control ผมอะ
ครับ
แล้วก็จะมี session กันทุกเดือน เนาะ
อืมอืม
แกก็เป็นคนออสเตรเลียนะ ก็ใหญ่
ครับ
ปัจจุบันก็ไปเป็น CEO บริษัท ข้ามชาติของที่อเมริกาแล้ว
ครับ
เขาก็จะคุยกับเราอย่างงี้แหละ เรารู้สึกปลอดภัยกว่า
อืม
ถ้าเกิดนายเป็นพี่เลี้ยงอะพี่ ผมไม่กล้าคุยหลายเรื่องไง แต่ <chuckles> พอคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นหัวหน้านะ
ถูก
เป็นพี่เลี้ยงเนี่ย เออ เราบอกความเปราะบางของเราในเรื่องของงานเราได้อะ เช่นเราเจอปัญหานี้อยู่อะ
อืมอืม
ตัดสินใจไม่ได้เว้ย
อืม
เฮ้ย เออเขาก็จะบอกว่าเขาทำยังไง
อือ
อย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้นี่ก็คือเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน
ครับโอเคนะ ทีนี้วิธีหาพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับ
ครับ
พี่ก็โชคดีหลายองค์กร ก็มีระบบนี้อยู่ แต่ว่าหลายองค์กรเนี่ยก็ไม่มีระบบนี้นะครับ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเอ๊ะเราสามารถหาพี่เลี้ยงได้ไหมนะครับ
นั่นน่ะสิครับ
มีอยู่2แนวทางนะ แนวทางที่1คือหาพี่เลี้ยงแบบ เจอตัวจริงๆนะ อีกแนวทางหนึ่งเราเรียกว่าหาพี่เลี้ยงในจินตนาการนะครับ เอาแนวทางหาตัวจริงก่อนนะครับ
ครับ ครับ
คือวิธีการเนี่ยอยู่ๆเราจะบอกว่าเอ้ยเดินไปแล้วก็เห็นคนนี้เก่งช่วยมาเป็นพี่เลี้ยงผมหน่อยเนี่ยไม่ค่อยมีใครช่วยคุณหรอกนะครับนะ
<chuckles> คือเขาคงงงอะครับพี่
เออ
<chuckles>
ดังนั้นเนี่ยพี่เลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะ mentoring ที่ success และระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดโดยธรรมชาติ
ครับ
โดยธรรมชาติเช่นในองค์กร คุณไป มีกิจกรรม อะไรนะปาร์ตี้ปลายปี
ครับ
เราก็มีโอกาส ไปเดินคุยกับเพื่อนอีกโต๊ะหนึ่งแล้วเพื่อนก็แนะนำว่าเออเนี่ยพี่คนนี้หัวหน้าผมเองให้เกียงศักดิ์รู้จักไหมผมรู้จักอ๋อพี่วิชัยสวัสดีครับโอ้ยคุยไปคุยมาถูกชะตาพี่วิชัยวันหลัง
ครับ ครับ
มันมีงานที่เกี่ยวข้องกับพี่ผมขอปรึกษาหน่อยได้ไหมครับพี่วิชัยบอกเฮ้ยมาเลยเกียงมีอะไรมาเลย อีก2 สัปดาห์งานที่เราต้องเกี่ยวข้องกับพี่วิชัยไปพี่ครับผมปรึกษาเรื่องนี้นิดนึง
ครับ
พอปรึกษาเสร็จปุ๊บจบเรื่องงานก็ ขอบคุณมากพี่เดี๋ยว อาทิตย์หน้าผมเลี้ยงกาแฟพี่แล้วกัน
ครับ
ถือเป็นการขอบคุณ พี่ก็บอกเออดีดีดีอาทิตย์หน้าไปกินกาแฟกัน พอไปกินกาแฟผมว่าพี่ครับถ้าผมอยากเติบโตในองค์กรเราเนี่ยมันต้องทำยังไงดีครับ นี่เริ่มถามละ พี่วิชัยก็บอกเฮ้ย เรื่องนี้ต้องคุยกันยาวว่าเอางี้อยู่มีเวลาไหม
ครับ
เดือนหนึ่งมากินข้าวกันสักหนหนึ่งเนี่ยอยู่เลี้ยงข้าวไอ สัก2-3งวดเนี่ยพอจะได้ไอเดียผมดีเลยครับพี่ดีเลยครับ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติแล้ว
ครับ
เจอในองค์กรใช่ไหมครับ กรณีที่2เนี่ยเจอตามงานสัมมนาเราไปสัมมนาไปอบรมเจอใครถูกชะตาพูดคุยกันแลกนามบัตรวันหลังก็โทรพี่ปรึกษาเรื่องนี้นิดนึงเห็นพี่เป็นคนในวงการนี้นี่ก็
อืม ครับ
connection เหมือนกันใช่ไหมครับ หรือไปงานพวก สมาคมต่างๆ PMAT TMA
อา
สมาคมการตลาด Chamber of Commerce เจอใครที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยคนนี้เขาเก่งเขาฉลาดด้วย มีโอกาสมีจังหวะก็ปรึกษาหารือในเรื่องที่เขารู้ดีแล้วค่อยๆ build ต่อจากตรงนั้นครับ อันนี้คือวิธีที่เจอตัวนะฮะ
ครับ
วิธีที่สองนี่
เอาแบบ จินตนาการนี่แหละผมสนใจมากเลย <chuckles> เอามาจากที่ไหน
วิธีที่สองเนี่ยผมก็อ่านมาจากหลายคนใช่ไหมครับ
ครับ
คนเก่งๆหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเขามี mentor of the moment นะ mentor of the moment หมายความว่าไง ยกตัวอย่างเช่นประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยนะ
ครับ
mentor เขาคืออับราฮัมลินคอล์น คนละสมัยนะ
เออ
dead ไปแล้ว100 กว่าปีลินคอล์นนะ
ใช่
โอบามาบอกว่าเวลาที่เขาในที่ทำงานของเขาเนี่ยตอนที่เขาเป็น US President เจอปัญหาอะไรเขากุมขมับเนี่ยเขาบอกว่า เรื่องนี้คิดไม่ออกว่ะแล้วก็หันไปมองรูปของลินคอล์นแล้วบอกว่า What would Lincoln do? เฮ้ย
อ๋อ
เคสนี้ถ้าเป็น ประธานาธิบดีลินคอล์นเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำยังไง แล้วหนึ่งในเรื่องที่เขาเล่านะฮะก็คือว่า ตอนที่ เขา ได้ตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยก็ไปชวน ฮิลลารีคลินตันที่เป็น ฝั่งตรงข้ามคู่ต่อสู้กันมา
ครับ
ก็บอกว่าไอเดียนี้ได้มาจากลินคอล์นตอนที่ ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ไปชักชวนพวกศัตรูทางการเมืองมาเป็นพวก
อา
ก็คือ what would Lincoln do เนี่ยก็คือว่า จินตนาการดูซิว่าถ้าคนที่เราเป็น role model เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์อย่างนี้เขาจะทำยังไง ถ้าอ่านประวัติศาสตร์คุณก็จะพอเห็นแนวนะครับ
ครับ
ตอนหลังผมก็มาใช้วิธีนี้ว่า ผมก็จะตั้งเป็น sounding board mentor เลย มีปีเตอร์ดรักเกอร์วอร์เรนเบนนิส
ครับ
จิมคอลลินส์นะครับ แล้วก็ เนี่ยสี่ห้ากูรูที่เราอ่านหนังสือเขาดูวิดีโอเขาเยอะๆ จนแทบจะเข้าใจเขาอะ
ครับ
แล้วเราก็จินตนาการว่า เฮ้ย ถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้ เราคิดไม่ออก ถ้าไปถามปีเตอร์ดรักเกอร์เขาจะตอบว่าไง นะ
อืม
อย่างเงี้ยครับ แล้วผมยกตัวอย่างอันหนึ่งนะ เมื่อหลายปีก่อนวอร์เรนเบนนิสเนี่ยเป็นคนที่สอนเรื่อง leadership ที่โด่งดังที่สุดในอเมริกาเสียชีวิตไปแล้วนะ
ครับ
ประมาณ 10 ปีที่แล้วตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ผมก็ได้ข้อมูลมาว่าวอร์เรนเบนนิสเนี่ยโค้ช US President 5 คน นะ
อืม
เคยโค้ชประธานาธิบดีอเมริกา 5 คน ผมก็อีเมลไปถามเขาเลยว่า
ครับ
เฮ้ย มีใครบ้างที่ you โค้ชเนี่ยนะเขาก็ไม่ตอบมาเงียบหายไป สุดท้ายผมก็นั่งลงจินตนาการเลยพิมพ์เองนะ เป็นภาษาอังกฤษเลยนะว่า
ครับ
แต่ว่าแปลเป็นไทยให้ฟังคือว่าวอร์เรนเราชื่นชมคุณมากเลยว่า อยากถามว่า ประธานาธิบดี5คนที่คุณโค้ชเนี่ยคือใครใช่ไหม วอร์เรนก็ตอบนะ ตอบว่าอะไรรู้ไหมพี่
<chuckles> นั่นน่ะสิ
<laughs> วอร์เรนตอบบอกว่า เฮ้ยเกียงศักดิ์ ปกติเวลา you ไปโค้ชผู้บริหารแล้วก็ถามว่า CEO เมืองไทยที่ you โค้ชมาเก่งๆเนี่ยมีใครบ้าง you จะตอบว่าไง ผมว่าตอบไม่ได้แล้วครับ โดยมารยาทแล้วมันเป็นข้อมูลเป็นความลับผมตอบไม่ได้
ครับ <chuckles>
ใช่ไหมวอร์เรนก็บอกเออก็เหมือนกันเนี่ย I ก็คนตอบไม่ได้หรอกผมก็โอเคเข้าใจเข้าใจ ทีนี้หัวใจมันอยู่ตรงนี้ ผมก็ imagine ต่อบอกว่าวอร์เรนถามกลับบอกว่า แล้ว you อยากรู้ไปทำไมอ่ะ ผมบอก
อืม
ผมอยากโค้ชนายกรัฐมนตรีในเมืองไทยสักคนสองคนในอนาคตนะครับ อยากรู้ว่า how to ต้องทำยังไง วอร์เรนก็บอกอ่ะถ้า you อยากรู้ how to ทำไมไม่ถาม how to ล่ะ เอองั้นก็ถามเลยแล้วกัน
อืม
how to เนี่ยทำยังไงถึงได้โค้ช
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี5คน วอร์เรนก็บอกแล้ว you ลองคิดดูสิผมก็บอกง่ายมากเลยก็ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นลูกศิษย์อยู่ที่ ฮาร์วาร์ดหนึ่งในนั้นอาจเป็นลูกศิษย์อยู่ที่ USC หนึ่งในนั้นอาจจะซื้อหนังสืออยู่หนึ่งในนั้นที่ปรึกษาอาจจะเป็นลูกศิษย์อยู่หนึ่งในนั้นอาจจะอ่านบทความอยู่5คนเนี่ยก็คงประมาณนี้แหละ
อืม
วอร์เรนก็บอกเออ you ก็ถูกแล้ว 70-80% แล้ว ผมก็ถึงบางอ้อเลยเออใช่เว้ย
อืม
จริงๆแล้วเรา imagine เราก็ได้คำตอบนี่หว่า
อืม
ถ้าเรารู้จัก imagine แล้วคิดตามว่าถ้าเขาเป็นคนแบบนี้เขาจะถามเรากลับมายังไงแล้วเราจะตอบยังไง อันนี้ก็เป็น
อืม
mentor ในจินตนาการที่ใครก็ได้บนโลกนี้เป็น mentor คุณหมดเลย
แต่ขอให้เรารู้จักตัวตนเขาสักนิดนะ
ถูกถูก
ใช่ จะได้จินตนาการถูก
ถูก ใช่ใช่เนี่ยครับ
แต่นั่นถือว่าเป็นขั้นสุดนะพี่เพราะเมื่อกี้ keyword ที่พี่เกียงบอกว่าถ้าเราไม่ได้ติดตามคนคนนั้นมา
อืม
สักพักมันก็จะไม่รู้ใช่ไหมเหมือนเราตาม Simon Sinek ใช่ไหมสมมุตินะ
อืมอืม อืม
ก็พอดูออกได้ว่าจะโดนเขาถามกลับมาว่าอะไรใช่ไหมครับ
อืม ถูกถูกถูกอืมอืม
อันนี้ผมมาถามพี่บ้าง สิ่งที่ผมทำเนี่ย ในเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่เนี่ยถือว่าเป็น mentor ไหม
เป็นเลยเป็น
ถือว่าเป็น
mentor ที่ ผมว่าคำตอบคืออะไรคำตอบอยู่ที่ว่า ถ้ามีใครสักคนหนึ่ง อ่านฟังหรือดู
ครับ
มีเดียต่างๆที่คุณทำ มีใครอย่างน้อยคนหนึ่ง เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
แสดงว่าไอ้คอนเทนต์คุณเนี่ยมันช่วยเขาแล้วคุณก็ได้ทำหน้าที่เป็น
ครับ
mentor สื่อช่วยเขาไป ถูกไหม
อา ครับ
ฉะนั้นมันมีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนเพราะว่าคนที่ติดตามเรามันเยอะถูกไหมฮะ
ครับ
นะดูคลิปคุณ1,000คนมีสัก3คนบอกว่าเฮ้ยไอเดียนี้ดีเว้ย
อืม
ไม่ชัดเจนพอฟังแล้วชัดเจนขึ้นเว้ย แสดงว่าเราได้ทำหน้าที่เป็น
อืม
mentor แล้วแต่เราไม่มีโอกาสเจอกันเลยถูกไหม
ครับ
ครับ
อันเนี้ยผมอะ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันมาด้วยกระบวนการนี้ได้ยังไงนะเพราะตอนทำตอนแรกเราก็แค่อยาก นำเสนอสิ่งที่เรามีประสบการณ์เนาะผ่านช่องทาง
อืมอืม
Social Media ก็ทำมาเรื่อยๆนั่นแหละ
อืม อืมอืมอืม
แต่บางทีเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองเออแล้ว มันก็มีความคาดหวังนะพี่เนาะเวลาเราทำเนี่ยผมว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วแหละเราก็อยากให้มันคนได้
อืม
ดูเยอะๆไลก์วิวเยอะๆอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงผมก็มีคำตอบเหมือนกันนะเวลาเรา self coaching ตัวเองอะ สิ่งที่เราทำมันไม่ใช่ทุกคนมีปัญหาแบบเดียวกันหมดไง
ถูกถูกถูก
งั้น มันเป็นเรื่องปกติก็ได้ที่บางอันคนอาจจะดูน้อยน้อยมากแต่พอพี่เกียงพูดอะใช่เลยคนที่มีปัญหาถึงจะดู
อืม อืม
ถึงจะหา
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมค้นพบนะว่า
ใช่
เออด้วยโฟกัสเราไม่ได้เป็น mass media อยู่แล้ว อย่างเราทำรายการ
อืม
Coaching by Story ที่ต้องขอบคุณพี่เกียงมากที่มาร่วมกันทำเนี่ย ซึ่งผมก็เชื่อว่า มันก็ไม่ได้หมายว่าคนไทยทั้งหมด ทุกคนจะสนใจศาสตร์นี้เนาะ
ครับ
มันก็จะมีแค่บางคนที่เห็นสนใจอยากรู้เพิ่ม อยากจะเอาไปแก้ปัญหาอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งบทบาทวันนี้ที่เราทำในสื่อเนี่ย ผมว่าเราอาจจะ mix กันเนาะ บางอันเราก็ใช้ศาสตร์ของโค้ช แต่ว่าส่วนมากจะเป็นพี่เลี้ยงกันซะเยอะมากกว่า
ถูกถูกคำแนะนำผมจริงๆแล้วผมคิดว่า
พี่เห็นด้วยไหมฮะ ใช่
ผู้ดู ผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยถ้าแม้ว่าเป็นไปได้นะ
ครับ
ช่วย feedback กลับมานิดหนึ่งว่าอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วเอาไปใช้ นะ
อืม
อะไรที่เป็นประโยชน์แล้วเอาไปใช้เนี่ยมันจะช่วยให้เราค่อยๆปรับเนื้อหาได้ถูกไหม เออ
ถูกครับ
อันนี้ก็จะโยงกลับ
ความ ใช่ เชิญครับพี่
มาเรื่อง mentor mentee เนี่ยนะครับ ผมสังเกตดูว่า เราพูดถึง mentor เนี่ยแต่ผู้ที่ เป็นน้องเลี้ยงหรือ mentee เนี่ย
ฮะ
หลายคนเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษที่ ไป หา mentor คนไหน mentor คนนั้นก็ ให้ความช่วยเหลือเมตตา
อืม
แล้วก็แนะนำ
ครับ
mentor ต่อ นะครับ
อืม
ผมสังเกตดูคนเหล่านี้จะมีคุณสมบัติพิเศษอยู่ 2-3 เรื่องนะครับ
ครับ
เรื่องที่หนึ่งเลยคือมี growth mindset น้ำไม่เต็มแก้ว
ครับ
แนะนำอะไรไปปุ๊บเขาจะรับฟังก่อน เก็บไปคิดนะแล้วก็เอาไปลองทำนะ เสร็จแล้วก็กลับมาเล่าให้ฟังว่า ดร.พีที่แนะนำผมมาเนี่ยไอ้ ผมลองไปคิดดูแล้วเอาไปทำแล้วมันครึ่งหนึ่งดีมากเลยอีกครึ่งหนึ่งสงสัยผมจะ
ครับ
<chuckles> ทำผิด
<chuckles> ผิดสูตร
ดร. พี
<giggles>
ดร.พีช่วยชี้หน่อยได้ไหมว่าไอ้ผมทำผิดต้องปรับยังไง ดร.
ครับ
พีก็บอกโอ้ยหมอนี่มันใช้ได้เลยเว้ยมาถามเราแล้วเอาไปคิดคิดแล้วไปใช้ใช้ได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วไอ้ที่ใช้ไม่ได้มันก็มาปรึกษาเราแล้วก็ช่วย
อืม
พออย่างนี้ปุ๊บ ผ่านไปปี2ปีสมมุติทุกเดือนผมมาปรึกษาดร.พี
ครับ
ปี2ปีผมเติบโตก้าวหน้า double ขึ้นมาเลยเพราะว่ามีคนเป็นพี่เลี้ยง shortcut
ครับ
วันหลังดร.พีก็บอกเฮ้ย ไปเจอเพื่อนคุณก็บอกเนี่ยคนนี้เกรียงศักดิ์เนี่ยเขาเป็นคนตั้งใจนะเขาอยากหาพี่เลี้ยงทางด้านไอทีนี่พอดีเลย
อืม
ช่วยเขาหน่อยสิ
ครับ
เขาเป็นคนดีมากเลยแล้วก็แนะนำอะไรไป
อืม
growth mindset เอาไป apply อันนี้คุณก็บอกต่อไปแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ดีว่าถ้าเราเป็น mentee ที่ดีเนี่ย อะไรที่นำมาให้ลองเอาไปใช้ใช้ดีมาบอก ใช้ไม่ดีอย่าไปโทษว่า
อืม
mentor พูดไม่รู้เรื่องแต่คุณเนี่ยเอาไปใช้ผิด
<chuckles> เออ หรือมาบอกเขาก็ได้
หรือเปล่า
เออ หรือมาบอกก็ได้ว่าใช้แล้วทำไมไม่
เออ เออ
มันติดตรงไหน ผมทำผิดหรือเปล่าก็ได้ใช่ไหม
เออเออ เออแล้ว mentor อาจจะบอกเฮ้ยจริงๆคุณไม่ผิดหรอกผมเองเนี่ย
<clears throat>
context ผมพูดเมื่อ10ปีที่แล้วตอนนี้องค์กรไม่มีแบบนี้แล้วขอโทษทีเว้ย
บอกผิด
mentor ก็พัฒนาตัวเองด้วยถูกไหม
ใช่
เพราะรู้ว่าอันไหนที่มัน
ใช่
work ไม่ work เนี่ย
เออ พี่เองพูดตรงนี้ใช่เลยนะ ก็อยากฝากน้องๆนะ กลับมาบอกบ้าง เราไม่ได้ต้องการให้คนมาเยินยอนะ แต่เราต้องการรู้เหมือนกันว่า
ถูก
สิ่งที่เราพูดมันใช้ได้ถูก จุด
อืม
ถูกทุกกรณีหรือเปล่าพอพี่เกรียงพูดตรงนี้ผมนึกถึงน้องคนหนึ่งพอดีผมทำ
ครับ
รายการอันนึงขึ้นมาเป็นรายการในกลุ่มปิด มันเป็น part ของโปรเจกต์เราเรียกว่า
อืม
The Practical Boot Camp เนาะติด speed พัฒนาตัวเอง
อืมเห็นแล้วเห็นแล้วอืม
ผมก็อยากรู้นะว่าคนมันคิดยังไงอยากรู้จริงคืออยากทดลองว่าคนมันอยากจะพัฒนาตัวเองจริงๆจังๆสักแค่ไหนไง
เออ
ปรากฏว่าผมก็ commit นะว่าเดี๋ยวผมจะทำไลฟ์เป็นวิดีโอใส่ไปเรื่อยๆจนทุกวันพฤหัส ยาวจนถึง สิ้นปีเลยซึ่งมันก็จะประมาณสัก 30-40 ตอน
ครับ
ผมก็มี agenda หมดนะว่าจะคุยแต่ละสัปดาห์เรื่องอะไรบ้างก็ทำไปเลยนะ แล้วมันก็ตามคาดนะพี่คนดูนิดเดียวนิดเดียวคนที่ปฏิสัมพันธ์เราก็น้อยนะครับแต่มันมีน้องคนหนึ่งเฮ้ยมันทำเหมือนที่พี่เกรียงว่าเลยมันไปทำเว้ย
อืม อืมๆ
มันมาจากคำถามแรกเลยผม
อืมๆ
อยู่ซีเนียร์มานานแล้วเนี่ยไม่เติบโตไม่ก้าวหน้าเลยนู่นนี่นั่นแล้วมันก็หายไปนะแล้วมันก็มาบอกว่าพี่
อืม อือฮึ
ผม ที่ใหม่เรียกผมไปสัมภาษณ์งานในตำแหน่งหัวหน้า โหแบบ
อา
ผมตื่นเต้นมากเลยผมจะคุยกับเขายังไงนู่นนี่นั่นนะ
อืม
เฮ้ยแสดงว่าสิ่งที่เราทำมันทำให้คนแบบกล้า move ออกจาก comfort zone ตัวเองได้
อื
ผมก็เลยเห็นแล้วว่า
มๆๆ
สื่อทุกสื่อที่มันออกไปเนี่ยมันจะมีคนที่ต้องการอ่ะมันอยู่ที่คนคนนั้นจะเอาหรือเปล่าด้วยเนาะพี่เนาะ
ถูกถูก
บางคนเสพไปแบบไม่ได้คิดอะไรเราก็เข้าใจได้เนาะเขาอาจจะยังไม่อยู่ในสถานการณ์ที่เขาอยากได้ไง
เออๆ เพลินๆดูเพลินๆ อืมอืมๆๆ
ใช่ครับก็ดูเพลินๆนะ <chuckles> แต่บังเอิญรายการเราไม่ใช่เป็นรายการ entertainment ไงมันอาจจะไม่ได้บันเทิงขนาดนั้นนะถามว่ามันก็มีความยากเหมือนกันก็เนี่ยฮะแลกเปลี่ยนมุมมองนะความคาดหวัง
ใช่ อืม ครับ
อย่างวันนี้
อืมๆ
ที่คุยกันมาในตอนนี้ผมว่า พี่เลี้ยงสำคัญยืนยันนะครับว่า
อืม อืม
มีอยู่รอบตัวนั่นแหละแต่ว่าเราได้ใช้ประโยชน์เขาครบไหมโดยสุดท้ายที่พี่เกียงพูดก็คือ ถ้าเราเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วเนาะ
อืม
ทำอะไรแล้วเนี่ยฟังเขาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าผิดหรือถูกให้ลองทำดูก่อน
อืม
ไม่ดี
อืม
ก็อย่าเพิ่งไปโทษพี่เขาก็กลับไปขอคำแนะนำพี่เขาเพิ่มก็ได้นะครับ
ครับ ใช่ใช่
มันก็จะเกิดการเรียนรู้ ทั้งคู่เนาะทั้งพี่เลี้ยงแล้วก็น้องเลี้ยงนั่นเองนะครับ
อืม อืมอือๆ
ก็เดี๋ยวใครที่สนใจศาสตร์นี้เป็นพิเศษก็ มาพูดคุยมาทักทายมาได้นะครับเดี๋ยวจะได้มาเล่าสู่กัน ในรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะผมเชื่อว่าบริบทของพี่เลี้ยงมันมีหลาย scenario ที่อยากจะคุยเหมือนกันแต่เดี๋ยวเก็บไว้คุยในตอนหน้าดีกว่าว่า
อืม ครับ
ถ้าวันนี้ เราอยากเป็นพี่เลี้ยง ถ้าเราเป็นพี่เลี้ยงแล้วเราจะได้อะไร
อืมอืม
และถ้าเป็นพี่เลี้ยงแล้วเราจะเก่งขึ้นด้วยไหม เดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวมาชวนพี่เกรียงคุยในเรื่องนี้อีกทีกันละกันนะครับ
อืมอืม ดีครับดีครับ
สำหรับวันนี้ผมกับพี่เกรียงต้องขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันและอย่าลืมนะฮะหนังสือของพี่เกรียงนะครับเล่มล่าสุด Coaching by Story นะครับติดตามกันได้และหาซื้อหาอ่านกันได้นะครับร้านหนังสือชั้นนำมีให้เลือกซื้อนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ